ป๊บนึงนะทุกคนมันมีสิ่งผิดพลาดหน่อยนะจ๊ะ
กับอะไร
มันมีสิ่งผิดพลาดก็คือ
แล้วป้อนผมด้วยเพราะว่าผมกินไม่ได้
เนี่ย ฟิลเตอร์ของปิดอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปดูในแก้ไขวิดีโอนะ
คุณรู้ไหมว่า บางผมยังให้แม่ป้อนเลยเนี่ย
ฮะ ไปแก้ไขวิดีโอ
อย่างเงียบดิ
ก็คือ
วิกกี้คนเหงา
นี่ไงมัน
โอเค
ผมจะปรับเป็นแล้ว ผมจะลอง
เป็นผักอบเลย
ปัจจุบันคุณรู้ไหมว่าผมยังให้แม่ป้อนข้าวเลยนะ
ข้อ จำกัด
มันเป็นสิ่งที่
จำกัดก็คือ
ทำไมจะบอกว่าคุณ
ขอจะ
ให้แม่ป้อน ผมก็คิดเองเมื่อ
บรรยายก็คือผมจะเขียนนะ
อร่อยอร่อยแล้วไม่อร่อยก็แม่ป้อน
แต่
แล้วพูด
อ่านกับเพื่อนก่อน แต่อันเนี้ยผมจะสร้างมาเพื่อผู้ใหญ่ใช่ไหม หรือมันสามารถพิมพ์ได้
เพราะฉะนั้นไปสุกี้ใครป้อนผมหน่อยจะได้อร่อยขึ้น
ไม่ต้องจำกัดวิดีโอ
ไอ้
18 ปีขึ้นไปเท่านั้น
อ่ะ
ใจจำกัดวิดีโอ 18 ปีขึ้นไป
จิ้มซีฟู้ดนะซีฟู้ดเลย ใครจิ้มให้ผม พี่โดอย่าเหยียบผมนะ
อ่ะผมลองดูก่อน
มองไม่เห็นที่ผมแดกอยู่เนี่ย
บันทึกแล้ว
ว่าผมกำลังชิมอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
มันจะพิมพ์ได้ไหม
พี่โดผมจะนับ
เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้นะทุกคน
3
มันน่าจะพิมพ์ได้แล้วอ่ะ
2 1
3 2 1
Get this dude out Get this out Get out
เอา มันต้องพิมพ์ไม่ได้ งั้น ทุกคนดูใน
เพิ่งตื่นมาตอนตี 5ตอน5 โมงเย็นเหรอ
ทุกคน นี่ ดูตรงนี้ก็ได้นะ ต
โอ้โหเสียง
อ่ะโรบิ
รงนี้
ไหน
นี่ ตรงนี้นะ ดูตรงนี้ได้นะแต่มันขาดไปอ่ะ
ป้อนหนูหน่อยเร็วจะกิน
อ่ะ ทุกคน stop วิดีโอนะครับทุกคน
ไม่ แย่ว
เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเอง
เออนะเก็บไปกินดิ
อ่ะ
โหคนบ้าเลยก็
ก็คือ นี่เราคงจะ จึ๊บ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ
เฮ้ยแม่ผมเรียกแล้วแม่ผมมาบ้าน
มันโคตรยาวเลยทุกคน
มักแบงมักแบง
มันโคตรยาวจริง เดี๋ยวผมจะงั้นเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไหนเราดูที่มันจะกระทะลุไหม ถ้าทะลุเดี๋ยวจบจริงล่ะ
มากินหน้าร้านเลย
มาจึงจะน้ำมันไหล เราจะเจอน้ำแม่ เป็นประจำทุกวันเวลาเลยก็คือนะ มาอันนี้นะคือโค อันนี้นะ ถ้าไม่เชื่อผมก๊อปมา ดู
อันนี้เขาจะสด
ดูไว้
ได้ปะ
ดูไว้ดิมันมีคำว่า Roblox
สวัสดีครับ
นี่ โค้ดของผม ถ้าไม่เชื่อ สิ่งนี้ก็คือเซิร์ฟวีของผม เซิร์ฟวีที่ผมสร้างด้วยน้ำตา
What's up guys? Today we gonna have a great
อายุนาเพียน
night. วันนี้นะครับเราได้
ก ดจะใช้
เอาทุกคนดูไอติมไอติมพี่ดูด้วยพี่ดูด้วย
โอเค
มาม่า
มันโอ้ย
สามชั้นสไลด์
อ่ะ อันนี้นะคือเซิร์ฟของผมนะ stop วิดีโอได้เลยนะ หรือซูมก็ได้นะ อ่ะ stop วิดีโอก็ได้นะทุกคน โอเคมา ก็คือ
อ่าไม่ดูอ่ะผมอุตส่าห์ให้ผม
มันเป็นเซิร์ฟวีของผมไง เข้าใจไป
อะไรวะทำไมทุกคน reaction เงาๆหมดอย่าซึมดิเฮ้ย stream มันต้องมีความสุข
สีโลเพิ่งเตือน
ไม่ผมมันมิกกี้อ่ะ
กำหนดเองก็คือผมกดไปตรง
อ้าว
อ้าว
กำหนดเองถ้าผมก็ไปดู
อ้าว
อ้าว
ชื่อของเซิร์ฟเวอร์
อ้าว
ผมกินแล้วด้วยนะ enjoy
นี่ อันนี้คือ
เดี๋ยวผมเองผมขอเอนกล้องมาใกล้ๆหน่อย
สิ่งนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของผมนะ อ่ะ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของผม อ่ะ ก็มันมีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ บ๊ายบาย